เป็นพฤติกรรมแปลกๆของโจรรายนี้เข้าไปขโมยเสื้อผ้า ปกติเวลาได้ของแล้วจะรีบเพ่นหนีใช่ไหมคะแต่รายนี้ไม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้รีบหนีไปไหนเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนี้เลย เสื้อผ้าที่ขโมยนี่แหละค่ะ
คือเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาขโมยจริงจังอะอารมณ์แบบต้องการจะเปลี่ยนเสื้อตัวเองไม่เบื่อเสื้อตัวเองแล้วเห็นเสื้อเพื่อนแขวนไว้อยู่ก็เลย
อย่างนั้นนะคะ
เอ๊ะหรือว่าเป็นแบบ
เปลี่ยนเลยฮะ ไม่ได้แค่เสื้อเหรอ
อ๋อกางเกงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ท่อนล่างก็เปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปเขาก็ไม่ได้เลิ่กลั่กอะไร
เออ
ไม่ได้แสดงท่าทีพิรุธนะคะ
หรือว่าเขาเป็นโจรสายแฟร์หรือเปล่าแบบแฟชั่นน่ะ
ชิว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 
แฟชั่นอยากเปลี่ยนชุดอะไรอ้ย่างเงี้ยหรือเปล่า
โอ
นี่แหละนะคะ
แล้วดูดิทำแบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอะ
กล้องก็บันทึกภาพชัดเจนเลยค่ะเป็นพฤติกรรมแปลกๆของโจรรายนี้คือตอนแรกสวมเสื้อสีขาวมาใส่กางเกงขาสั้นสีดำเดินตรงมาที่บ้านผู้เสียหายอันนี้เป็นภาพจากอีกมุมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเขาก็ถอดเสื้อถอดกางเกงตัวเองออกแล้วก็นำชุดกีฬาผู้เสียหายที่แขวนไว้หน้าบ้านนะคะมาใส่โดยระหว่างก่อเหตุมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาแต่โจรรายนี้ไม่ได้ตกใจนะคะหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จยังทิ้งชุดเก่าไว้ให้เจ้าของบ้านได้ดูต่างหน้าแล้วก็เดินหนีไปอย่างใจเย็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตี 4นะคะของวันที่ 21 ตุลาคมในหมู่บ้านฉัตรแก้วอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ นายทรงวุฒิเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายทรงวุฒิเป็นผู้เสียหายนะคะก็เล่าว่าก็ตากชุดกีฬาของลูกชายไว้หน้าบ้านค่ะแล้วก็เข้านอนตามปกติพอตื่นเช้ามาชุดกีฬาลูกชายหายไปก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ว่าอ๋อมีโจรมาขโมยเสื้อผ้าถึงหน้าบ้านเลยไม่ใช่แค่ขโมยแล้วก็รีบหนีไปก็ถอดชุดเก่าเปลี่ยนกันอยู่ตรงนั้นนะคะเปลี่ยนกันให้ดูต่างหน้ากันไปเลยนะคะก็อยากจะฝากเตือนภัยชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงให้ระวังตัวมากขึ้นโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้หญิงและเด็กอะค่ะเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
มันเดินมามันก็ถอดเสื้อเลยแล้วมันก็มุ่งหน้ามาเลย
ครับ
มันหยิบเสื้อที่แขวนไงครับกับกางเกง
อืม
แล้วมันก็ถอดเสื้อผ้าแขวนไว้ของมันเอาแขวนไว้ให้ผมตรงเนี้ย
อืม
เพิ่งมารู้ตอนเช้านี่แหละครับ
อืมเวลาเข้ามาเขาเปลี่ยนเขาก็ยืนเปลี่ยนตรงหน้าบ้านเลย
เปลี่ยนนี่เลยพี่
ถอดชุดออกหมดเลย
ใช่ครับก็มีบ้านนู้นอะขี่มามันยังไม่สนใจเลย
อืม อืม
น่าจะไม่กลัวคนอ่ะ
แล้วเบื้องต้นเราได้ไปแจ้งความยัง
ไม่ครับ
อืมเราไปแจ้งจะไปแจ้งไหมอย่างเงี้ย
ไม่แจ้งหรอกพี่
อืมก็แค่เตือน
เตือนภัยเฉยๆครับเพราะอาจถ้ามีบ้านมีผู้หญิงมีเด็กอาจจะเป็นอันตรายก็ได้พี่เนี่ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ